สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม UC PUBG Mobile เติมถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และที่สำคัญคือคุ้มมากๆเลยนะครับผมคิมมีร้านมาแนะนำนะครับผมนั่นคือร้าน Richman Shop นะครับผมก็ใช้เพียงแค่เลข ไอ ดี และชื่อตัวละครในการเติมนะครับ เพียงแค่แอดไลน์ Richman Shop นะครับผมอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหาไม่เจอนะ เดี๋ยวยังไงคิมจะทิ้งลิงก์เติมเกมไว้ใต้คลิปนะครับ
ง่วงไม่ไหวแล้ว
อ่ะตอนนี้ขอยาวๆหน่อย
เห็น รอยเห็นแต่รอยบอดอะไม่เห็นรอยคน
Get in the car.
ตอนนี้ safe safe เลยเอาไก่ไปเลย
ไปแล้ว ใช่ใช่เล่นแบบ play safe ไอซ์เบิร์ก ไอซ์บอกเหรอ
ปก ปกติเพื่อนเพื่อนเล่นเวลานี้กันนะ
ไอซ์บอก ครับเมื่อกี้เพื่อนว่าอะไรนะ
บอกว่าถามว่าปกติเล่นเวลานี้กันเหรอ
ไม่ครับก็เล่นแทบจะทั้งวันน่ะ
เฮ้ยไม่ได้เลย
เฮ้ย จริงเหรอ
ช่วงนี้ช่วงนี้งานไม่ค่อยมีไงว่าง
ใช่ จริงๆ
อืม
ใช่ค่ะจริง
เออก็ on กันบ่อยก็นี่ไงเดี๋ยว add เรา add เพื่อนไว้ก็เดี๋ยวเจอก็เดี๋ยวชวนกันเล่นเพราะว่าช่วงนี้เล่นกันบ่อย
โอเคได้ได้
เออเราเพิ่งมาหัดเล่นได้ไม่ถึงสองอาทิตย์เอง
จริงเหรอ
จริงถามพี่หวานดิผมเพิ่งมาหัดเล่น
ๆจริงค่ะจริงจริงจริง
เพิ่งมาหัดเล่นได้แบบสองอาทิตย์กว่าๆยังงงยักได้ยังงง
คือก็เลิกเล่นไปสองปีแล้วมั้งครบรอบพอดีเลยกลับมา
เออ กูเข็ดแล้วไอ้ลูกซองรัวไหนเฮียทำกูตายหลอนหลายทีแล้วแม่ง
เฮ้ย
ฝึกเล่นเพื่อนฝึกเล่นเลย
ลูกซองปลายแหลมไง
อืมมันรัวจริงแต่เวลามันกดแล้วมันมันเดินมันไอ้นี่ไม่ได้อ่ะมันเดินสเปรย์ไม่ได้อ่ะ
แบบนี้แบบต้องพากินไก่เยอะ
มันต้องแบบแก่งแก่งแก่ง
ไม่ได้ค่ะมันออกทีละนัด
ๆเอาให้เพื่อนแบบ
อืม
ใช่ค่ะ
ติดติดเกมไปเลย
มันออกทีละนัดอยู่ดีแหละ
เดี๋ยวคิมจะแบบ เวลานี้คิมน่าจะ
เอากูได้เอ็มละ
ช่วยเพื่อนได้
มามึง
หาตี้แบบสนุกสนุกแบบนี้อยู่นะ
ที่คนน้องเมื่อกี้ที่เราลงอ่ะ ใช่ไหม
ไม่มีครับเมื่อกี้
ใช่
มันไปลงตรงนู้นตรงขอบตรงนู้นเลย แถวนี้ไม่มีนะ
คิมตอนแรกคิมนึกว่าคน
เฮียพีเก้าศูนย์แต่มึงไม่มีกระสุนว่ะ
วีลิกวีลิกวีลิก คิมนึกว่าแคนนี่วอลนะเมื่อกี้
ปลาเป็นมาที่นี่ปลา
แถวอีจ่าเยอะ
ฮะ
เห็นเป็นวีลิกไง
แถวอีจ่าเยอะ
ใช่เหรอ
I got supplies.
จ่าแบบเยอะเลยอืม
หา เอ็มโฟร์
งั้นผม
กัน
เนี่ยในป่าก็มี
เก็บไปนะ
โอ้ชุดเสียแล้ว
เพื่อนอาจจะต้องทำใจนิดนึงมาเจอคนเพิ่งหัดเล่น
เฮ้ย สนุก
<laughs> สนุกดีเฮฮาผมแบบ
คุยคุยกันสนุก
ชอบแซวนะเออชอบคุยเล่นฮะ แซวไปทั่วบางทีคนก็มาเข้าตี้ก็แซวเขาเนี่ย
อื้อหือ
ใช่เซลจนเขาไม่คุยด้วยเลยอะ จริงๆเนาะ
เออแซวจนเขาเขินเฮียพากูโดดไปตายเลยสัตว์
พวกเราอะ เขา
เหมือนแบบอ๋อพวกมึงแซวกูนะใช่ไหมไอ้เฮียไอชื่อเลยนะพี่ย้อนไอ้เมื่อวานวันนั้นอะ
อืมแบบ ชื่ออะไรแล้วนะจำไม่
ไอ้บอยไอ้บอย
บอยบอยเออใช่
บอย
เออไอ้บ อย
I got supplies.
แล้วหัวร้อนเลยไอ้เหี้ยบอย
โอ้โหหัวร้อนจริงจังเพื่อนเจอคนนั้นแบบเราไม่เคยด่าใครแต่เราโมโหมันอะ
<laughs>
I got supplies.
แบบไอ้เฮีย
เหี้ยบอย
กูก็นึกว่าแบบโหยที่นี่แม่งของจริงว่ะพี่ออน pro player แน่นอนเลย
เขาปั่นหรือเปล่า
แม่งโดดลงไปกลางวงแบบแบบดงตีนเลยอะแบบกะว่าแบบโหยที่นี่แม่งของจริง ว่ะ
Marked a location.
พอพอโดดปุ๊บตีแตะพื้นไอ้เฮียบอยไปคนแรกไอ้สัตว์
เอาก็เพื่อน จริง
ไอ้เฮียบอยชื่อแดง ชื่อแดงขึ้นอ้าวนะบอยไอ้บอยมึงไปก่อนพวกกูเลย โอ้โหวันนั้นวิ่ง หนีตายกันสองคนสามคนเฮียขำด่าแม่งพอมันตายแล้วมันก็ disconnect ไปเลยเฮีย
ๆอืม
ไม่อยู่ให้กูด่าเลย เออ แรกเรายังชมอยู่เลยนะพี่พี่ยอนนะ
เออ ใช่
นะมันเจ๋งแน่เลย
แบบเฮ้ย
แต่เห็นทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
บอยโอเคอ่ะบอยแบบดู แบบ friendly
I got supplies. I got supplies.
โอ้โหเล่นโดดไปตรงวงนั้นมึงโอ้โหไอ้เฮีย
เขาบอกเตรียมด่าขนาดนี้ชิ่งดีกว่าใช่ปะ
มีชีวิต เออเราก็แบบ
ใช่ค่ะใช่
เราก็ฮาไงแบบโอ้ยบอยของจริงว่ะลงตรงนี้เลยเหรอพี่ออนเราเจอของเราเจอคนจริงแล้วว่ะโอ้โหพอแตะพื้นปุ๊บไอ้เหี้ย
ใช่
ชื่อขึ้นก่อน
ตายเลยจ้ะ บอยตายก่อนเพื่อนแล้ววิ่งครึ่งเลยอ่ะ
เหี้ยกูขำเลย
บอย
เท่านั้นแหละ
วงมาแล้วนะจ้า
วงแตก
ไอ้บอยไอ้บอยบอย
นี่ไงผมวิ่งมาแล้วพี่
เสียแค่
ไอ้บอยเด็กเหี้ยเออ ชื่อ
ที่เขาบอกไงว่าเด็กดื้อจะโดนอะไรนะ เด็กดื้อ
ถ้าบอย
เด็กดื้อเลยนะโดน
จะโดน
ถ้าถ้าบอยดูอยู่นี่ฟังไว้นะถ้าบอยดูอยู่นะใครชื่อบอยที่ดูอยู่ฟังไว้ฟังไว้
ด่าในเหี้ยอะไรอย่างเงี้ย และไอ้บอยมันเป็นชื่อจีนข้างหน้าแล้วข้างหลังมันเขียนว่าบอยไงผมรู้หรอกมันชื่อบอยป่ะแม่งเจ๋งเรียกแม่ไอ้บอยบอย
ใช่
<laughs>
เรียบร้อยเลยพี่บอยของเราเฮีย
บางคนเขาก็ไม่กล้าเปิดมาคุยกับเรา
เฮ้ยวงมาแล้ว
<laughs>
ถึงขนาดจากเนี่ยอาจจะเก๋
ไม่แต่จริงๆถ้าเปิดไมค์คุยกับเราเราไม่เคยด่าใครอยู่แล้วเราก็คุยเล่นแบบเออทักทายสวัสดีเออ
ใช่เราคุยเล่น
ไม่แต่นั้น
แล้วเราก็เกรียนใส่
ใช่จะไป
อันนั้นอันนั้นมันคงคงรู้แหละว่าแม่งต้องโดนด่า
<laughs> นางออกไปเลยอ่ะออฟไลน์ไปเลยนางเป็นเด็กดื้อ
เออ ออฟไลน์ไปเลย
นางไม่โดนด่า
เราก็แบบ คุยเล่นทุกคน
อุ้ย
ใช่แล้วเราก็กวนเขาด้วยนะ
มีวันก่อนเล่นกับย้อนแล้วไปสุ่มอีกสองคนเจอผู้หญิงคนหนึ่งโอ้โห ตอนแรกไม่รู้เป็นผู้หญิงแม่งยิงแบบเฮี้ยยิงเฮี้ยระเบิดระเบ้อไอ้ย้อนตายอ่ะเหลือผม
อืม
เหลือผมเหลือเขาแล้วก็เพื่อนเขามั้งสรุปเขาเป็นเพื่อนกันนั่นแหละเขามาด้วยกันอ่ะตอนแรกไม่รู้เป็นผู้หญิงไง ก็เล่นเล่นเราก็บอกว่าเออบอกอุ้ย
ค่ะ
เบอร์สองยิงโคตรเก่งเลยว่าโหดสักพักหนึ่งขอบคุณค่ะอ้าวไอ้เฮียเป็นผู้หญิง
<laughs> พอรู้ว่าเป็นผู้หญิงแล้วเสียงเปลี่ยนไหมเสียงเปลี่ยนเลย
เราก็แบบไอ้คนกา ไม่เปลี่ยนเลยกูยิ่งแซวเฮี้ยกว่าเดิมอีก
<laughs>
มีตัวมีตัว
Marked a location.
ไหนอะ
อ่ะหลังค่ะ
นู่นเลย เฮ้ยมันไปเอารถมาว่ะ
ใช่มันจอดแล้วนะจอดแล้วนะ
Marked a location.
เฮ้ยทำไมไม่น็อกอะ
นั่นน่ะสิ
ล็อกแล้วนะ
น็อกยัง
เลือดกระฉูดขนาดนั้นไม่น็อก
อืมแปลกมากเลย
หลังเข้า
ขวาเข้า
หลัง
ยิงไม่ทันว่ะ
ได้ไหม
ได้ได้ สบายมาก
บอดปะคะ
เหลือข้างหน้านี้แหละข้างหน้านี้แหละ
บอดบอด
สายสาย สายเก็บบอท
เนี่ยคุณสี่ทีแล้วในเนี้ย
เขาชิ่งรถหนีไปแล้วมั้ง
I got supplies.
ตายไปแล้วมั้งไอ้ตัวในรถอ่ะ
รถยังอยู่
Marked a
ยัง
รถ
location.
ยัง
ยังอยู่นะ
มันตายแล้วนะเมื่อกี้ที่เธอยิงหัวมันอะ
โอเครถยังอยู่
ไม่ตาย
โดนโดน
ไม่เธอยิงหนกหัวเห็นชื่อขึ้นเธอได้คิดว่า
ไม่ได้ที่อยู่ดีหัวมันแบบ
ก็มันเขียนชื่อขึ้นแหละ เพื่อนยิงนะก็เธอยิงไปตรงนี้เลย
เอ้ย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  ระวังเด้อระวังเด้อ
สวยสวย เขาอยู่คนเดียวอ่ะ
ตายไหมคะหมด
เนี่ยผมกำลังวิ่งไปหาเนี่ย
โอเคหมดแล้วหมดแล้ว
นี่
เหลือตี้ซ้ายเหลือตี้ซ้ายในหมู่บ้าน ตรงนี้หมดแล้ว
เหงามากเลยอยู่ไกลเพื่อน
เย้ได้หนึ่งคิวดีใจยิ่งหาย
ได้หนึ่งคิวเหมือนกันจ้า
ดีใจ ไม่ได้คืนเลยจ้า
สองสามนะเพื่อนในนี้
เหลือยี่สิบแล้ว
เอามาเก็บ ไปเก็บ
หวายเมื่อกี้กูยิงยางแตกเลยเฮีย
<laughs>
ไม่ให้มันไปไง
ไป
นี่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 
เข้าวงต่อจ้ะ ในหมู่บ้านใช่ไหมคะ
เฮ้ย
ใช่หมู่บ้านใหญ่แต่ว่าเราเข้าวงก่อน
ค่ะ
เข้าวงเข้าวงก่อนเนี่ย
ผมเห็นเขานอนอยู่อะยิงไม่ได้ด้วย
โอ้ยวง
โอ้ยวงแรงจุง
อือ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 
โอ้ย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 
โดนไปสองเม็ด
ขายไว้แค่
ใครวะ โอ้ยวงขวาก็มี
โอ้ยทำไมวงมันแรงจังวะไอ้เฮีย
รัดหมู่บ้านก็ไม่ได้
ไปแล้วเพื่อน
ถ้าจริงถ้ารัดหมู่บ้านได้เรายิงหลังเขาได้นะ
ไปขวาก็
ถ้าเขาไม่ดักเราก่อน
มีตัวไอ้หรอก
อื ม
Watch out!
เฮ้ยดักเหรอ
ไหนจ๊ะ
สวย
น้องตัวนึงค่ะ
มันอยู่หลังหินหลังหินอีกตัวหนึ่ง
ไปวิ่งก่อนวิ่ง ก่อนเข้าวงก่อนเข้าวงก่อน
This way to the play zone.
เห็นแล้วพี่ โดน
ตายตายตาย
ขอบคุณค่ะ
ข้างบน
มีอีกมีอีกมีอีกต่างหิน
โอ้ยวง ใจร้ายแรงมาก
มีอีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยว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 
อุ้ยอีเหี้ย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
หมดแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ เหลือซ้ายเราอ่ะในหมู่บ้านอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าวงก่อนไอ้เหี้ยแรงเหลือเกินชีวิต
โอ้ย แรงจะตายแล้วเนี่ย
มียาเปล่า
มีค่ะ จันไหมมานี่
โอ้พี่หวานนี่เป็นพี่หวานนี่เป็นเสบียงทีมเลยนะเพื่อนบอกก่อน
สุดยอด
มีความรู้
<laughs> ตัวแบกตัวแบกของ
ทำแบบของนะ
ใช่จะเอาอะไรบอก
กระเป๋า กระเป๋าสำรองเงี้ยเหรอ
เออ
กระเป๋าสามค่ะ
ไม่ก็แบบว่าก็แบบ
มี แบบข้างด้วย
ชอบเก็บของให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใครไม่มีอะไรไปถามหาเขาอีก
support support นี่ไงวิ่งอยู่
ใช่เก็บมาเมื่อกี้มีอีกนะคะตรงเนี้ยมีมันมี
Watch out!
อุ้ยไม่น่าเปิดเลยโดนแน่
ระวังระวังเออ
มันอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ตรงเนี้ย
Watch out!
ผมยิงไม่น็อกสักคนเลยไม่ถึงอยู่ไกลนะมาก
เนตแม่งเลยอีสัตว์ อ้าวไงพี่
ตรงบ้านเลยเห็นปะ
ใครเข้าไปเนี่ย
หลังต้นไม้เห็นเปล่า
เห็นเห็นหลังต้นไม้เห็นอยู่
วงมาแล้วเดี๋ยวเขาวิ่ง
วิ่งแล้วมันมันแล้ว
ไหนคะ
โอ้ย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 
น็อกแล้วผมยิง เฮ้ย
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เฮ้ย หมดเลยเหรอ
เพื่อนแม่งเพื่อนแม่งเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อสองคน <laughs>
เอาชุดไหมใครเอากิลลี่สูตรมั่ง
ไม่เอาครับไม่ชอบต้องการความเด่น
อุ้ย
มีแบบกิลลี่สีแดงอะไรอย่างงี้ว่าต้องการใส่
ไม่มีสิ
เอาเอามา
เอาไหม
เอามา
เอาชุดวิตัดมาให้
เอามา
วงบีบนะจ๊ะทุกคน
อุ้ยวงหนีอีกแล้ว
หนูในแก้ผ้าเลย
วงหนีตลอดเลย
หนูไม่ใส่ชุดสีขาว
โอ้โหไปนู้นแล้วไปไปไป
อยากได้ส่วนเขียวครับ
เหลืออีกสิบสาม
เดี๋ยวให้สีเขียวออกมาแบ่งกันก็ได้ครับ
เหลืออีกสิบสามคน
ไปเจอกล่องแอร์ดรอปพอดีไงเมื่อกี้วิ่งผ่าน
ไปปล้นอันนี้ก่อนไปปล้นอันนี้ก่อน
ตอนเข้าวง แล้วก็เลยเก็บมาเลย
ไปหลอยเด็ก
เอาค่ะ
เฮ้ย
โอ้ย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 
นั่นไง
เอาเปล่า
เอออยู่ขอบวงพอดี ตรงไหน mark ที่
เฮ้ย
mark ที่
Marked a location.
นั่นไงนั่น เพื่อนยิงอยู่อ่ะ
Watch out!
หลังบ้านเจ็บหนักเลยไม่น็อกแต่ว่าซ้ายมี
ใช่ ใช่ใช่เลยที่ไปหลังนั้นเลย
เราขึ้นขวาได้เราขึ้นขวาได้
อ๋อเห็นแล้วตัวสีชมพู
อ๋อไม่เลยไม่เลยข้ามมาแล้ว
มีตัวสีชมพูตัวหนึ่งนะจ๊ะ
วิผมโล่งเลย
อยู่หลังเขาตัวนึงค่ะ
Watch out!
อืมสองตัว
โอ้ไม่น็อก
ไอ้หลังบ้านหลังบ้านมาระวังระวัง
หมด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 
หลังบ้านมีตัวหนึ่ง
เดี๋ยวนอกวงเดี๋ยวนอกวงขี่รถมาขี่รถมาขี่รถมา
มีสีชมพู เขา
ขวา
Watch out!
เห็นเป้าขี่รถมาขวา ตรงนั้นหมดแล้วเพื่อน
เพื่อนอยู่หลังเขา
เอ้าอยู่อีกเหรอ
Marked a location.
เพื่อนอยู่หลังหินหลังหิน
Watch out!
ตายตายตายใช่
เพื่อนหลังหิน
ไหนไหน
มีหลังหินตรงนี้ค่ะ
Watch out!
มันขับรถมามันขับรถมา
ไหนไหนแล้ว
จอดเปล่าไม่ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว โอ้อยู่แฮะ
Marked a location.
มีกระสุนชมพูนะ
เหลือแปดเอ้ยอยู่ตรงไหน
เฮ้ยนี่ไงหลังหิน
Watch out!
น็อกสองน็อกสองน็อกสอง
จุดเลือดแป๊บนึง
เอาเลยกระสุนผมหมดแล้ว ชาร์จเลยชาร์จเลย
เอาไหม
สวยครับ เฮ้ยหมดเลยเหรอ
ขโมยกระ
หรือว่าซ้ำ
เหลือเนี่ยสี่สองเนี่ย
เจ็บแล้วเจ็บแล้วหลังหลังเนิน อุ้ยเพื่อน
เรียบร้อยเอ้ยย้อน
รอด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 
Marked a location.
หมดหมดหมด
เห็นแล้วเห็นตัวแล้วเรียบร้อยอ๋อโหย
เฮ้ย
โอ้ย
เพื่อนพา
มันต้องอย่างนี้ดิวะ
สุดยอด
เพื่อนโอ้สิบคนเพื่อน
สิบคิว
เย็นเค สิบตัว
มาเฮมาเฮ หมดแล้วต้องได้ไก่สักเกมหนึ่งอะ
เฮ้ย
เป็นเป็นเป็น
ย้อนเนี่ยผมเพียงควันเพียงควันมาเร็วหิว
หิว